สวัสดีครับ วันนี้นำชุดนะครับพระกล่องนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผม นะครับ รุ่นเฮงให้รวยนะครับผม นะครับสวยๆนะครับเป็นชุดนะครับพระผงนะครับของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รุ่นเฮงให้รวยปีสองห้าสามหกนะครับผม นี่ครับสภาพสมบูรณ์นะครับ เก็บในกล่องนะครับผม มีทั้งหมดเก้าองค์นะครับในชุดนี้นะครับมีเก้าองค์นะครับพระผงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผม พอดีค้นเจอนะครับก็เลยนำมา ลงแนะนำเพื่อนๆนะครับแบ่งปันนะครับเผื่อมีเพื่อนๆที่พี่อยากได้นะครับ ชุดพระผงหลวงพ่อคูณนะครับ ไว้บูชานะครับรุ่น เฮงให้รวยนะครับ นี่ครับ สักครู่เดี๋ยวจะส่องรายละเอียดให้เพื่อนๆพิจารณานะครับผม นี่ครับมีทั้งหมด เก้านะครับ นี่ครับมีทั้งหมดเก้า เก้าองค์นะครับผม พระผงสวยๆนะครับ นี่ครับลักษณะนะครับผม ครับลักษณะสวยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับผม นี่ครับเก็บไว้ยังไม่เคยอ่าไม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับชุดพระผงนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับลักษณะ สวยขาวนวลนะครับเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ นะครับ แต่ละองค์ก็คนละพิมพ์หมดนะครับ แต่ละองค์จะพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับเก้าองค์เก้าชุดนะครับ พระผงนะครับผม รุ่น เฮงให้รวยนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับผม นี่ครับดูเนื้อหามวลสารนะครับผม นี่ครับลักษณะนะครับผม อายุพระก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับแต่ก็ยังสวยสมบูรณ์นะครับผิวขาวนวลนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับผม นี่ครับ นะครับแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายเส้นนะครับพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับผม นี่ครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับไม่แตกหักนะครับผม ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับผมกล่องนี้นะครับผมปล่อยให้บูชานะครับ นี่ครับกล่องนี้นะครับ ในราคานะครับเอาสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ นี่ครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ พร้อมกล่องเดิมวัดนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับ ซื้อไปบูชาซื้อไป ฝากญาติพี่น้องได้นะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับผม นี่ครับเป็น ชุดผ้ากล่องนะครับผม ชุดผ้าผงนะครับผม รุ่นเฮงให้รวยนะครับปีสองห้าสามหกนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครศรีนครราชสีมานะครับนี่ครับ นี่ครับด้านล่างแถวด้านล่างก็จะเป็นอ่า นี่ครับก็จะมีพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับผมพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมก็มีนะครับผม ด้านหลังก็เขียนวัดบ้านไร่นะครับเช่นกันนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สวยทั้งนั้นนะครับ สวยทุกองค์เลยนะครับผม สมบูรณ์ทุกองค์สวยทุกองค์นะครับ นี่ครับลักษณะเนื้อหามวลสารนะครับผม
ตอนปีหกหนึ่งกับปีหกสองเนี่ยที่มันแตกต่างกันมันจะแตกต่างกันเพราะว่าในระยะนั้นจะมีโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เราบัตรคนจนน่ะ
นะครับแล้วก็จะมี นี่ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับผม
อันนี้จริงหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องนึงอีก
พิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับนั่งยองๆนะครับผม
วันนี้ผมยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะ ข้อสรุปจะเป็นอย่างไร ธนาคารโลกบอกแบบ สภาพัฒน์บอกแบบหนึ่งแต่ดูเหมือนตัวเลขที่ให้นั้นจะเป็นตัวเลขที่ไม่ครบถ้วน
นี่ครับ
แต่เอาอย่างนี้
ลักษณะนะครับผม
สิทธิ์ของท่านในการที่จะออกมาแถลงหรือไม่ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่วยงานรัฐจะออกมาแถลงความจริงให้คนไทยรู้
มีพิมพ์สังกระจายมีพิมพ์พระปิดตาแบบนี้นะครับ
แล้วมันเพิ่มขึ้นหรือมันน้อยลง
นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับทั้งหมด
ว่าหน่วยงานรัฐ
เก้าองค์นะครับผม
สรุปง่ายๆแบบนี้ว่า
นี่ครับมีพิมพ์ปิดตานะครับผมแล้วก็พิมพ์พระสังกระจายนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ
จนลง ถือว่าเป็นทุนขึ้น อันนั้นน่าจะเป็นความ
นี่ครับ ลักษณะเนื้อหามวลสารนะครับ
บอกยากครับว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่คนจะเชื่อ สิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ในใจมากกว่า
สวยนะครับชุดนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ทั้งเก้าองค์เลยนะครับผม
และทำความเข้าใจให้ถูกต้อง
นะครับด้านหลังก็เป็นยันนะครับแล้วก็เขียนวัดบ้านไร่นะครับ
ตัวเลขมันคนละแบบกันเลยงงมาก
นะครับถ้าเพื่อนที่พี่คนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับปล่อยให้บูชานะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทรวมส่งด้วยนะครับชุดนี้นะครับชุดหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมดเก้าองค์นะครับพระผงนะครับพระสมเด็จมีสังกระจายนะครับ มีหลวงพ่อคูณนะครับมี หลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับผม มีพระพุทธพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เอาสองร้อยบาทนะครับกล่องนี้นะครับเพื่อนๆที่พี่คนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับหรือว่า โทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับ ชุด ผ้าผงนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับรุ่นเฮงให้รวยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ